สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถมาแนะนำนะคะ เป็นรถรุ่นคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนเมื่อปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้เป็น ห้าสิบห้า แรงค่ะ คันนี้จะมีอุปกรณ์ให้สองชิ้นนะคะ คือ ดันหน้าและ ผานหลังค่ะ ล้อหน้านี่ติดมากับรถนะคะ สภาพประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ล้อหลังก็ติดมากับรถเช่นกันนะคะ สภาพก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เครื่องปกตินะคะ เครื่องดีปกติเลย น้ำไม่ดันไม่ไอค่ะ ด้านหลังปกตินะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติค่ะ ใครที่ชอบ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ราคาน้องไม่แรงนะคะ อยู่ที่ราคา สี่แสนห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้มีอุปกรณ์ให้สองชิ้นเลยนะคะ สีรถเป็นสีเดิมนะคะ ตัวนี้ใส่ไมค์ให้ใหม่นะคะ ไมค์เก่าไมค์มันไม่ขึ้นค่ะ ก็เลยรอบ ยังไม่มี ดูข้างบน หลังคาปกติค่ะ ไม่มีชำรุดตรงไหน พี่ๆท่านใดที่อยากเลือกชมรถนะคะ หรืออยากเข้ามาดูรถ ทางร้านยินดีต้อนรับนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ สามารถ แอดไลน์หรือโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ